ตามติดสถานการณ์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก่อนไปเกาหลี โค้ชอ๊อตมีข่าวดีมาฝากนี่ the แก๊ง Gen 3ของเรานะคะ น้องๆเด็กสูงของเราก็ซ้อมกันอย่างขมักเขม้นขมุกขมัวแฮะ ซ้อมกันอย่างขมักเขม้นเอากำลังใจช่วยเลยนะคะ โอ้โห ดีมากๆเลยนะคะ พี่ออสของเราก็เตรียมทีมอย่างดีสำหรับไปแข่ง 19-20 นี้นะที่เกาหลีนะทุกคนกับทีมชาติเกาหลีนะ ทั้งชุดเยาวชนแล้วก็ชุดใหญ่ของเขานะคะ และข่าวดีที่พี่ออสเอามาฝากก็คือท่านท่านท่าน พี่ออสของเรานี่นะคะ ก็ติดต่อไปยังนี่เลยทางญี่ปุ่นนะ ขอให้พี่แนนทัดดาวกับพี่เตยนะหัตถยามาเสริมทัพให้กับพวกน้องๆของเราเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตามคาดเนี่ยแม่พี่โจบอกแล้วว่าน้องไก่วิมลรัตน์เนี่ยที่เจ็บข้อเท้าพลิกไปวีคที่แล้วอะค่ะ ไม่น่าจะหายทันค่ะนะคะ ก็ต้องพักรักษาตัวก่อนลงเล่นไม่ได้แน่นอน โค้ชพี่ออสของเราก็เลยจับไม่ใช่ ก็เลยขอไปทางญี่ปุ่นนะคะ ให้พี่แนนทัดดาวกับพี่เตยหัตถยาเนี่ยมาเสริมทัพนะคะ บอลเร็ว middle block เราก็ดูเหมือนว่าจะเป็นผลดีกับทีมน้องๆอะนะมีรุ่นพี่เข้ามาเสริมทัพเนี่ยเราก็ทำให้นักกีฬารุ่นใหม่มีกำลังใจใน แล้วก็เหมือนแบบจะ full option ไปด้วยนะ จะเต็มทีมอยู่แล้วนะเนี่ย ขาดใครมั่งขาดแค่ชมพู่แป้นแล้วก็น้องบีมเองอะ3คนนะก็เป็นกำ